ครับวันนี้จะมาอธิบายวิธีซ่อมปลั๊กพ่วงที่ไม่ติดเนื่องจากให้ค่าสาเหตุก็น่าจะเกิดจากสายที่ขาดส่วนข้างในอันนี้เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่ามันยังมีไฟอยู่ไหมอันนี้ก็คือตัวอย่างของปลั๊กที่ยังใช้ได้อยู่นะครับผมลองจี้ดูครับ อันนี้นะครับก็คือตัวอย่างของไฟที่ติดอยู่ยังมีไฟอยู่ในนี้ยังไม่พังครับผมมันก็จะมีแสงสีแดงขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวอย่างของปลั๊กที่ใช้งานไม่ได้ครับผมเนื่องจากมีอะไรชำรุดอยู่ในนั้นเวลาเราเอาเสียบปุ๊บมันจะไม่มีไฟติดครับผม นี่ครับผมเสียบลงไปแล้วจะไม่มีไฟติดเพราะว่าเนื่องจากมีส่วนชำรุดอยู่ในนี้ฉะนั้นเราจะเปิดมาดูกันว่ามีส่วนไหนที่ชำรุดอยู่ขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือการแกะฝาหลังออกนะครับเพื่อที่ได้เห็นส่วนข้างในที่จะชำรุดก็คือแกะน็อตหกตัว ตอนนี้ก็เอาน็อตออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมน็อตหกตัวนะครับก็ทำการเปิดฝาหลังเลยครับผม โอเคครับผมจะสังเกตได้ว่าตรงสีน้ำตาลครับจะมีตัวหนึ่งที่หลุดอยู่คือตรงนี้ครับผมที่หลุดออกมาจากตัวแกนนี้เนื่องจากมันเกิดการชำรุดครับผมนั้นเราก็จะต้องทำการปักกีมันเพื่อติดตั้งมันครับผม ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์เอาไว้ปักกีนะครับผมเอาไว้เชื่อมเหล็กที่มันเป็นแม่เหล็กนำไฟฟ้าครับผมแล้วก็มีตะกั่วก็มีตัวล้างของปักกีนะครับผมที่จะเอามาใช้เป็นอุปกรณ์ในวันนี้นะครับที่เอามาซ่อมแซมอ่าขั้นตอนแรกก็คือเอาอันนี้มาล้างก่อนนะครับผมปักกีครับมาล้างก่อนหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวเหล็กนี้มาทาบไว้กับตัวปลั๊กเพื่อให้เอาตะกั่วมาทาบกับตัวปลั๊กไฟตัวนี้ให้มันเชื่อมต่อกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเชื่อมต่อเหล็กนะครับโดยการเอาตะกั่วมาติดกับ เหล็กนะครับผมทำให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เชื่อมต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตัวปักกีจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เราเอาตัวตะกั่วมาเชื่อมต่อกับตรงนี้ให้ติดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม คราวนี้นะครับเราก็จะมาลองใช้งานกันว่าปลั๊กจะติดหรือไม่ครับหลังจากเชื่อมเสร็จนะครับผมก็ทำการปิดแล้วก็เอาสกรูใส่เข้าไปครับ โอเค ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เราก็เชื่อมต่ออะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาเราก็มาทดสอบกันว่ามันใช้งานได้หรือไม่ครับผม ก็จะทดสอบกันว่าไฟติดหรือไม่ครับผม ไฟยังมีอยู่นะครับ อันนี้คืออันที่ยังไม่ได้เสีย แต่อันนี้อันที่เสียแล้วตอนนี้ได้รับการซ่อมแซม ดูว่ามีไฟไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า สังเกตว่า
มัน
มีไฟครับผม เพราะว่าตอนนี้เราได้เชื่อมสายไฟไปที่เรียบร้อยแล้วไฟก็เดินต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่าไหนทดสอบกับโทรศัพท์ดิ ใช่ครับผมไฟตรงนี้ก็โผล่ขึ้นมาแล้วครับผม อ่า ต่อมาก็ทำการเสียบปลั๊กไฟกับมือถือเลยครับ ติดครับผม ชาร์จติดครับ วันนี้ปลั๊กพ่วงก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสามารถใช้งานได้ปกติครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ